นวะแก่เงินนะดูเหมือนเนื้อเงินนะครับนี่หล่อ44นะครับรุ่นประสบการณ์นะครับ ที่อยู่ในถาดมีรายการประกวดหมดนะครับ เนี่ยที่อยู่ในถาดเนี่ยในรายการประกวดหมดครับ เราก็เริ่มศรัทธาเริ่มสะสมมาเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับคือหลวงพ่อท่าน
ประมาณนั้น
ไม่ห่วงตัวไง
อืม
ใครก็ได้เข้ามาแฟนผมท้องได้8 เดือนน่ะน้ำหนักก็
อ๋อ
สัก100 โลแฟนผมตัวใหญ่อ่ะ
นะครับบาทน้ำมนต์เหรอแล้วยังไงครับ
พื้นหญ้าวัดที่ผมไปขายตามงานวัดอ่ะนี่
อ๋อขายของตามงานวัด
ใช่ครับแฟนผมบอกเลือดแล้วดังกรึ๊ด
อืม
แฟนผมเลือดพอถอดรองเท้าออกมาดูนะ
เป็นจ้ำ
โผ ล่ขึ้นมาประมาณนี้ครับ
อ๋อ
แค่เป็นรอยย่นๆจ้ำแดงๆแค่นั้นเอง
อ๋อ ครับ อันนี้เหรียญรุ่นแรกนะครับนี่รุ่นแรกนะครับ8เหรียญรุ่นแรกนะครับ นี่ก็โหชัดเลยเนาะสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย นี่นะครับ8เหรียญนะครับแล้ว
สวัสดีครับผมสอนอพระเครื่องนะครับพบกันในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel นะครับวันนี้ก็มาสัมภาษณ์พี่มงคลโชติลือครับที่กำแพงเพชรนะครับที่เห็นอยู่นี้นะครับอยู่ปากทางที่จะเข้าไปบขส.กำแพงเพชรนะนี่ก็จะเป็นร้านกาแฟชันเข่าของพี่เจริญเจริญไทยนะครับก็นัดเข้ามาถ่ายทำที่นี่นะครับก็สัญลักษณ์คือรถสีแดงนะของพี่เจริญนะครับ เดี๋ยวไปชมนะครับว่าพี่มงคลโชติลือมีพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนอะไรบ้างนะครับแล้วเริ่มรู้จัก หลวงพ่อเพี้ยนตั้งแต่เมื่อไหร่สะสมรุ่นไหนไว้บ้างนะครับไปติดตาม ในคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel นะครับเดี๋ยวไปชมในคลิปนะครับว่าพี่มงคล จะเอาวัตถุมงคลรุ่นไหนมาให้เราชมนะครับไปติดตามชมในคลิปนะครับ
ครับตอนนี้ก็มาพบกับพี่มงคลโชติลือนะครับ ลูกศิษย์หลวงพ่อเพี้ยนที่อยู่กำแพงเพชรนะครับเดี๋ยวไปฟังพี่มงคลเล่าว่าเขารู้จักหลวงพ่อเพี้ยนอย่างไรนะครับ ตามชมครับ นี่ครับพี่มงคลสวัสดีครับพี่มงคลสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับผม
พี่มงคลโชติลือเนาะ
ครับผม
อยู่ที่กำแพงเพชร
ใช่ครับอยู่อำเภอเมือง
บ้านเกิดที่นี่เลยเหรอหรือยังไง
บ้านเกิดเป็นคนอำเภอบรรพตนครสวรรค์ครับ
อ๋อนครสวรรค์
แต่ว่ามาค้าขายอยู่กำแพงเพชรครับ
แล้วเริ่มรู้จักหลวงพ่อเพี้ยนยังไง
รู้จักจากผมซื้อหนังสือพระมาอ่านรู้สึกจะเป็นหนังสือพระศักดิ์สิทธิ์นะครับพระศักดิ์สิทธิ์ที่
อ๋อนู่นที่ มีรูปหลวงพ่อลงใช่ปะ
ใช่ด้านหน้าจะมีรูปหลวงพ่อแล้วก็จะมีประวัติอยู่ด้านหลังมีวัตถุมงคลมีอะไรเงี้ยครับผมก็เอ๊ะชื่อหลวงพ่อแปลกๆดีเนาะ
อืม ครับ อืม อืม
ชื่อหลวงพ่อเพี้ยน แล้วก็ประวัติท่านผมก็อ่านประวัติตั้งแต่ท่าน
อ๋อ อืมอืม
ยังเป็นฆราวาสแล้วก็มาบวชเมื่อตอนอายุ50 ยังนึกในใจเอ้ยบวชตอนอายุมากแล้วจะเก่งไหมนึกในใจเนาะผมนึกอย่างนั้นแต่ก็มาอ่านประวัติน่าสนใจแล้ว
ครับ อืม เออ อ๋อใช่ใช่ใช่ อืม
ผมค้าขายเล่ตลาดนัดอ่ะ
ครับ
ผมต้องไปซื้อผ้าโบเบ้ประตูน้ำก็คือจะผ่าน
อ๋อ คือวิ่งไปวิ่งมานะ
ใช่ครับจะผ่านจะเห็นป้ายวัด
มันผ่านอยู่แล้ว
เกินกฐินอะไรเงี้ยผม
ก็เลยเข้าไป
ก็เลยแวะเข้าไป
แล้วเจอหลวงพ่อครั้งแรกเป็นไง
เมื่อ ประมาณปี 47ครับ
47
เข้าไปรู้สึกจะเป็นตอน
อืม
จองรุ่นเนี้ย
อ๋อรูปเหมือนปั๊ม 47
รุ่นปั๊ม 47
นี่นะครับ
รู้สึก
รูปเหมือนปั๊ม47นะครับนี่
ครับ
เนื้อเงินนะครับ รุ่นประสบการณ์เลยนะครับนี่ของเขามี2องค์รู้สึกองค์นี้จะเป็นเนื้อนวะถ้าจำไม่ผิด อ๋อเริ่มตั้งแต่ปี47
47ครับ
แล้วเข้าไปกราบวันแรกเจอหลวงพ่อหลวงพ่อเขาคุยยังไงมั่งทักทาย
ก็ถามว่ามาจากไหนอะไรเงี้ยผมก็ไปซื้อผ้ามาหลวงพ่อมีเงินเหลือ
อืม
1,000ผมตั้งใจจะมาเก็บเนื้อทองเหลืองตอนนั้นนะที่วัดน่าจะ100
อืม อ๋อครับ
บาททำบุญ 100 เหลือเงินใช่ครับ
อืม รูปเหมือนปั๊ม 47เนี่ยนะ อืม
กรรมการวัดบอกไม่เหลือแล้วเหลือแต่เนื้อเงินกับนวะ1,000
อืม อ๋อ
ก็ได้มาคู่หนึ่งพอดี
อ๋ออันนี้เริ่มแรกเลยคู่นี้อ๋อ
ครับ <coughs> นวะ400เงิน600เหลือจากซื้อผ้าโบเบ
อืม แล้ววันนั้นเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยที่ไปกราบหลวงพ่อแสดงว่าโดนจานหัวด้วย โดนใช่ไหม
โดนครับอาบน้ำมนต์ด้วย
อาบน้ำมนต์ด้วย
จานด้วย
อืมรุ่นนั้นคือรุ่นนั้นน่ะยังไงก็ได้จานหัวแน่นอน
ครับจานแบบ
แล้วได้อาบน้ำมนต์จากหลวงพ่อแน่นอนนี่ครับที่มงคล
เต็มเต็ม
เต็มหัวเลย
เต็มแล้วก็ หลายรอบครับคืออาทิตย์นึงผมเข้ากรุงเทพก็จะแวะ
แล้ว ต้องเข้าแวะ คือหลังจากที่ไปครั้งแรกแล้วก็จะมีครั้งต่อมาเรื่อยๆอ๋อแล้วหลวงพ่อได้พูดอะไรไหม
ครับตลอด ไม่เคยพลาดเลยครับ
วันแรกอ่ะ
ส่วนมากก็หลวงพ่อท่าน
เขาจะถามว่ามาจากไหนอะไรเงี้ย
จะไม่ค่อยพูดนะครับ
อืม
ไม่ค่อยพูดเข้าไปแต่ลูกศิษย์เยอะช่วงที่ผมเข้าไปก็เริ่มเยอะนะครับ
ครับ อืม แล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บ เราก็เริ่มศรัทธาเริ่มสะสมมาเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับคือหลวงพ่อท่าน
ประมาณนั้น อืม
ไม่ห่วงตัวไง
อืม
ใครก็ได้เข้ามา
ครับ
ผมมีครั้งหนึ่งผมเข้าไป บ้านแม่ยายผมอยู่ป่าโมก
อ่า
ผมไปซื้อผ้าก็แวะป่าโมก
ครับ
พี่สาวผมทำขนมตาล
อืม
ช่วงเพลพอดีบอกกับแฟนบอกว่าเดี๋ยวเพลเอาขนมตาลไปถวายหลวงพ่อ
ครับ
กรรมการชุดเก่าๆอ่ะบอกหลวงพ่อฉันข้าว พักเพลอ่ะ
อืม
แต่ในใจผมไปหาพระรูปอื่นนะ
อ่า
พี่สนิท ผมรอไปเถอะครึ่งชั่วโมงค่อนชั่วโมงกว่าหลวงพ่อจะออกมาหาผมนะแต่ผมไปหาหลวงพ่อเพี้ยนบอก
อ่า อ่า
ติดเพล ไม่เกิน5 นาทีหลวงพ่อเดินออกมารับผม
อ๋อ
ว่ามีลูกศิษย์มา
อ่าเขาพูดอย่างนี้ว่ามีลูกศิษย์มาหา
ผม ใช่ผมก็แบบโอ้โหใจนี่
อืม
หลวงพ่อไม่ห่วงตัวคือพอรู้ว่ามีลูกศิษย์มาท่านออกมาเลยนะผมไม่ทราบว่าท่านได้ฉันเพลหรือยัง
เออ อืมอืมอืม
ไม่เกิน5 นาทีหลวงพ่อเดินออกมาพบผมกับแฟนผมที่ผมไปหาท่าน
ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยนะเรายิ่งศรัทธาเพิ่มเลย
ใช่ครับศรัทธาเพิ่มเลย
อืม ก็เริ่มสะสมมาเรื่อยๆนะที่เห็นเนี่ยนะ
ครับเรื่อยๆ
อืม
ถ้ามีประสบการณ์ตรงก็จะเป็นเหรียญนี้
อ๋อบาทน้ำมนต์นี่นะฮะ
ครับ
นี่นะครับ มันยังไงครับประสบการณ์ครับพี่
แฟนผมท้องได้8 เดือนน่ะน้ำหนักก็
อ๋อ
สัก100 โลแฟนผมตัวใหญ่อ่ะ
นี่ครับบาทน้ำมนต์นะครับเหรอแล้วยังไงครับ
พื้นหญ้าวัดที่ผมไปขายตามงานวัดอ่ะนี่
อ๋อขายของตามงานวัด
ใช่ครับก็เดินขายของเดินขึ้นเต็นท์เดินอะไรเงี้ย
ครับ
พอดีบังเอิญแฟนผมไปเหยียบตะปูสี่ยาวๆแหลมๆครับ
อ๋อตะปูสี่นะที่
ครับ
อ๋อ
ทะลุรองเท้าโทษนะทะลุรองเท้าขึ้นมาปึ๊บ
เขาลุรองเท้ามาเลย อืม
แฟนผมบอกเลือดแล้วดังกรึ๊บ
อืม
แฟนผมเลือดพอถอดรองเท้าออกมาดูนะ
เป็นจำ
โผ ล่ขึ้นมาประมาณนี้ครับ
อ๋อ
แค่เป็นรอยย่นๆจ้ำแดงๆแค่นั้นเอง
อ๋อ ครับ อันนี้สะสมมานี่น่าจะมีมากกว่านี้นะที่บ้านอันนี้ครับนี่ดูครับ
ครับแล้ว
อันนี้เหรียญรุ่นแรกนะครับนี่รุ่นแรกนะครับ8เหรียญรุ่นแรกนะครับ
<laughs>
นี่ก็โหคัดเลยเนาะสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย นี่นะครับแปดเหลี่ยมนะครับแล้วก็จะมีนี่ ชนะจนนะครับ ลงยาเขียว นะครับที่กำลังแบบโอ้โหนิยมหายากแล้วนะครับ จะอยู่กับคนที่สะสมแล้วนะครับตอนนี้นะ แล้วก็จะมีเนื้อเงินนะครับชนะจน เนื้อเงินนะครับด้านหลังก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณ อันนี้สะสมนานยังพี่
อันนี้ราคาวัดนะครับ
รับโอ้ซื้อมาราคาวัดนี่เสมา82นะครับเหรียญประสบการณ์สร้างน้อยนะครับนี่ ผมเห็นแกลงโชว์หลายครั้งแล้วองค์
อันนี้ก็ราคาวัดนะครับ 1,500 รู้สึกจะ1,500 ราคาวัด
นี่เขาได้ราคาวัด นี่ได้ราคาวัดมา แล้วก็มีนี่องค์นี้ก็จะเป็น ชนะมารนะครับ ปี59อันนี้หน้ากากเงินนะครับ
ครับอันนี้เป็นกรรมการ
นวะหน้ากากเงินนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นนารายณ์ทรงครุฑ
โค้ดกรรมการครับ
คดกรรมการด้วยนะครับ แล้วก็จะมีนี่มนต์มหาการ เนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ นี่ก็โอ้มีรอยจานด้วย อันนี้ชุดสะสมแน่ๆเลยเนี่ยเอาออกมาเนี่ยผมดูแล้วเนี่ย
ครับผม ชุดสะสม
ชุดหวงเลยแล้วเนี่ยนี่พระยอดขุนพลเนื้อผงครับนี่ก็มีรายการประกวดนะครับด้านหลังจะรู้สึกจะฝังตะกรุดทองนะครับรุ่นนี้ นะครับ ก็จะมี เจริญพร7รอบ นี่ครับรุ่นนี้นะครับรีบเก็บนะครับ นะรีบเก็บนะครับรีบหามาไว้นะครับ หลังจากพฤษภานะครับท่านจะเห็นของที่ยากแล้วก็แพงขึ้นนะครับ และนี่ก็จะเป็นทองแดงนี่บล็อกอะไรเนี่ยทองคำป่ะพี่
ทองคำครับ
นี่ครับชนะโจรบล็อกทองคำนะครับ นี่ครับที่ผมเคยลงคลิปไปนะครับว่าดูยังไงนะก็จะดู ขีดมีไม่มีขีดนะฮะถ้าไม่มีขีดก็คือบล็อกทองคำนะครับนี่เนื้อทองแดงนะครับ และนี่ก็เป็นอันนี้พินัยกรรมนะพี่
ใช่ครับพินัยกรรม
อันนี้พินัยกรรมนะจะน่ามานะเนื้อทองทิพย์นะ นี่มันจะมีพอพานเนาะตอกพอพานนะพี่เนาะ
ครับผม
แล้วก็มีวอถอนี่ แล้วก็นี่ก็จะเป็น เหรียญ 90 ปีนี่น่าจะเป็นบล็อกทองคำอีกแล้วเนี่ยถ้าไม่เก็บไว้ผมว่าน่าจะใช่แล้ว ทอง
ผมไม่ได้ดูบล็อกอะไร
ตัวนี้ฮะอันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น
87
หล่อ87อันนี้น่าจะเป็นไอ้นี้นะอะไรนะ
ไอ้ เมฆพัดครับ
เมฆพัดนี่เนื้อเมฆพัดนะครับ
เมฆพัด
เหรียญหล่อ87เหรียญหล่อ87นะฮะมันค่อนข้างจะ หายากนะครับอันนี้เมฆพัดนะครับ สวย อันนี้เนื้ออะไรพี่ชนวนเนาะ
ชนวนครับ
นี่ครับนี่ก็เหรียญหล่อชนวนนะครับเนื้อชนวน เป็นประมาณนี้ นี่ไฮไลท์ครับไฮไลท์ นี่เนี่ยผมเห็นแกลงโชว์หลายรอบแล้วตอนนี้เนี่ย เสืองา47เนาะ
ใช่ครับ
โอ้โหเลขอะไรพี่
1 614แล้วอะไรประมาณนี้ครับ
โอ้มีเหรียญอะไรสักอย่างอยู่ใต้เนี่ย
เหรียญใน เหรียญรุ่นแรกครับกระดุมเงิน
เอาไม่กระดุมเงินนะ
เจ้าของเดิมอ่ะของตอกหัวถอหายผมก็เลยเอาเหรียญนี้อัดไว้แทน
อ๋อ นี่นะครับนี่ เสืองา47นะโอ้โหนี่น่าจะเป็นปี50นะ
5050ครับ
นี่เสืองา50นะครับนี่ทรงนิยมสวยนะครับ
ครับ แต่ลายสวย
งาสวยนะครับลายงาดูงานะครับ
<laughs> ลายขึ้น
ลายจะสวยนะครับ นี่สองด้านเลยนะฮะ จะมี50อยู่ และนี้น่าจะเป็น
ทองลำอู่
อ๋อนี่ทองลำอู่ครับ
ครับ46
นี่ทองลำอู่นี่46นะครับรุ่นแรกนะครับเสือโลหะทองลำอู่ นี่ โอ้มีของดีเต็มเลย นี่เจ้าสัวนี่เจ้าสัว ของหลักๆทางนั้นเลยเนาะพี่เนาะ ใช้เวลานานหรือเปล่าเนี่ยเก็บมาได้เนี่ย
ไม่นานเท่าไหร่ครับ
กว่า จะหามานะ
<laughs>
นี่หมู
อุ
ดมซับ
ดมทรัพย์
เดิมๆเลยนะครับเนี่ยซองเดิมๆอยู่นี่ครับ อันนี้เป็นกำไร47หรือเปล่าพี่
47กับ48ครับ
นี่อันนี้จะเป็นน่าจะเป็น
อันนี้ก็48นะอันนี้47
48นี่ฮะนี่47 47ฮะ เนี่ยเหมือนกันเลยนี่47เหมือนกันเนี่ยในแขนผมนี่47
พบเจอน้อยครับไม่
เจอน้อย ถ้าที่เห็นนี่ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็นี่อีกอย่างนะครับ เห็นเก็บไว้นี่มีปีอะไรบ้างครับพี่บางคน
47ครับทุบหัวท้าย
นี่ 47
แล้วอันนี้ 53 54 55
อันนี้นะครับ เรียงอย่างนี้นะครับยังไงนะพี่ดอกนี้
อันนี้55เหลืองนี่จะเป็น 54 ครับอันนี้ 53อันนี้ 47
สีเขียว 54 อันนี้53 สีแดง นี่47ทุบหัวนะครับ
ครับ
นี่คือตะกรุดหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ โอ้โห
เพราะชุดนี้มันจะยาว4
ของ
นิ้วเท่ากันหมด
โอ้แล้วตั้งแต่พี่บูชา นอกจากที่แฟนพี่มีประสบการณ์ตัวพี่มีประสบการณ์อะไรไหม
ส่วนตัวเท่าที่ผมสังเกตคือถ้าตั้งแต่ไปกราบหลวงพ่อการค้าหรือว่าการติดต่อลูกค้าอะไรเงี้ยคือมันดี
อืม อืม อืมค้าขายมันราบรื่น
ครับราบรื่น
ไม่ค่อยติดขัดอะไรเนาะการเดินทางก็
ครับคือมีเงิน มีเดินทางส่วนมากจะแคล้วคลาดอะครับไม่ค่อยเจอเลย
อืม อืม อืม
อย่างสมมติว่าเขาเพิ่งชนกันโต้มไปเราจะไปถึงช้ากับเขาสัก5
อืม
นาทีอะไรเงี้ย
อ๋อ
แคล้วคลาดซะส่วนใหญ่ครับ
ส่วนใหญ่ที่ติดกายนี่เป็นอะไรนี่ชนะมารเนี่ยลงยาเนี่ยชนะมารนะครับลงยานี่ครับ
จะเป็นชนะมารครับ
โอ้โห นี่คือองค์ติดกายตลอด
ครับ
นี่ครับ พี่มงคลโชติลือครับก็ที่จะแนะนำลูกศิษย์ใหม่ๆให้มาศึกษาวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนแนะนำแบบให้ดูยังไงก่อน เริ่มยังไงพี่
ถ้าอย่างคนไม่เคยเลยผมแนะนำให้เข้ากลุ่มก่อนครับ
อ๋อ
ไปศึกษาในกลุ่ม
ศึกษาก่อนแต่ละรุ่นเนาะ
ครับ ครับศึกษาในกลุ่มแต่ละรุ่นหรือดูจากช่อง
ว่า
YouTube
อืม
ของพี่สนิทที่ทำไว้เยอะครับ
อืมครับ
จะบอก เก๊แท้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
มันจะไม่หลงทาง
อืม
แล้ว
คือเราต้องศึกษารุ่นเราชอบรุ่นไหนเราศึกษาก่อนว่ารุ่นนั้น
ใช่ครับ ครับ
มีสร้างเนื้ออะไรมั่งจำนวนสร้างเท่าไหร่อะไรมั่ง
ครับใช่ใช่ครับเพราะว่ายุคนี้ของหลวงพ่อเริ่มเก๊เยอะ
ดูอย่างไร อืม
ผมไม่อยากให้ไปเผื่อฟุกเผื่ออะไรยุคนี้ไม่มีแล้วครับ
อืม ไม่มีไม่มีในกำแพงเนี่ยเดินเจอไหมสนามพระ
ไม่มีครับ <laughs> เมื่อก่อนก็ยังเดินซื้อ50
ไม่มีเนาะ
บาท100 ครึ่งร้อยซื้อได้ครับ
เออ เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่มี
ไม่มีแล้วครับไม่ต้องหาครับ
นี่นะครับนี่จากปากพี่มงคลโชติลือนะครับอยู่กำแพงเพชรนะครับ แล้วก็ผมก็ได้นัดแกมาบอกมาให้ความรู้น้องๆหน่อยว่าคนที่กำลังศึกษาเนี่ยว่าจะค้นคว้าหาความรู้ แล้วก็เริ่มสะสมยังไงนะ พี่มงคลนี่ก็ตั้งแต่ปี47เนาะเริ่ม
47เลยครับ
47ใช่ไหม แล้วก็ยังมีโอกาสได้ไปกราบหลวงพ่อเนาะ
ทุกปีเลยครับตั้งแต่47จนถึง
หลวงพ่ออาจารย์ อืม
57 58
อืม
พอปลาย58 58 59 60แม่ผมป่วยติดเตียงผมไม่ได้เข้าไปละ
อ๋อ
ผมจะพลาดอยู่3 ปีนะครับ
อืมอืมอืม
พอทุกปีก็กฐิน
อ่า
จะจองกฐินทุกปี
ปีนี้ก็มีกฐินรู้สึกจะเป็นเจ้าภาพจะมีท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่นะก็ฝาก
ครับ
ทางวัดก็เริ่มประชาสัมพันธ์แล้ว ล่าสุดก็ได้นำอัฐิหลวงพ่อเพี้ยนขึ้นไปบนยอดวิหาร บูรพาจารย์นะฮะขึ้นไปเมื่อวันที่14นะ ก็เชิญชวนลูกศิษย์นะมาร่วมกันดูแลรักษาแล้วก็เผยแพร่บารมีหลวงพ่อเนาะ
ครับ
แล้วก็นำวัตถุมงคลที่ท่านมีเนี่ย มาให้ลูกศิษย์ใหม่ๆได้ศึกษากันนะเพราะอย่างพี่มงคลที่เห็นเนี่ยเป็นชุดสะสมของเขาหมดนะครับ มันมีอยู่องค์เนี่ยพี่ผมเห็นเนี่ยน่าจะเป็นหล่อ44ใช่เลยเนี่ย
44ครับอันนี้น่าจะเทวัตแต่ว่าเจ้าของเดิม
อันนี้เทวัตนะครับเทวัตจะมีคราบเนี่ยฮะมีคราบอันนี้อยู่เลยขาวๆนะ
ครับเทวัต เจ้าของเดิมเก็บไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เนี่ยพยายาม
ผิวทองน่าจะหายไปหมดผิวเปิด
ผิวจะเปิด แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเนื้อนวะ
แต่ว่า
ใช่ไหม เนื้อเงินบ้าง
อันนี้แหละครับอนวะแก่เงินครับอันนี้
นวะแก่เงินบ้าง นี่นวะแก่เงินนะดูเหมือนเนื้อเงินนะครับนี่หล่อ44นะครับรุ่นประสบการณ์นะครับ ที่อยู่ในถาดมีรายการประกวดหมดนะครับ เนี่ยที่อยู่ในถาดเนี่ยในรายการประกวดหมดครับ ครับนี่แหละครับพี่มงคลโชติลือนะครับที่ ได้เสียสละเวลามานำวัตถุมงคลมาให้ลูกศิษย์ใหม่ๆได้เห็นได้ชมกันครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel นะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง Sornor Channel ก็ขอขอบคุณพี่มงคลโชติลือด้วยนะครับสวัสดีนะครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับครับ